ชมไก่ เบิ่งนางดำพี่น้องหางบ่มีเด้พี่น้องเห็นบ่เซาป่วยออกมาจากจากกล่องเนาะจ้ะเนาะ ไอ้อันนั้นเขาก็จะร่วงเห็นบ่จ้ะขนร่วงไหมจ้ะปีกก็ร่วงขน ขนปีกก็ร่วงขนหางก็ร่วงพี่น้อง ขนเขาร่วงว่าซั่นเถาะจ้ะ เขาจะเป็นจั่งซี้ทุกปีจ้ะนางดำนั่นเห็นบ่ เป็นอย่างนี้ทุกปี ถ้าเวลาเขาหายป่วยมากขนเขาก็จะร่วง แล้วเขาก็จะป่วยทุกปี เนี่ย แต่ว่าไอ้สามตัวสีน้ำตาลบ่เป็นพี่น้องบ่ป่วยแบบคือ บ่ป่วยคือนางดำแต่ว่านางดำป่วย ป่วยแบบ กกไข่อะจ้ะ กก ถ้ามีถ้ามีไข่ก็คือกกไข่อะจ้ะแต่ว่าหั้นบ่มีไข่เพราะว่าแม่ทิพย์เก็บไข่ออกซุมื้อเนาะ ก็เลยบ่มีไข่กก ก็คือแบบกกกล่องเปล่า <laughs> เนี่ยเวลาออกจากเอ่อ ออกจากกล่องมาก็เซาป่วยมานี่ก็สิประมาณนี้เลยจ้ะ ขน ขนร่วง เนี่ยพันธุ์ของเขาจ้ะพี่น้อง แล้วก็ หน้าหนาวบ่ไข่ พันธุ์นี่จ้ะ หน้าหนาวสิบ่ไข่ แต่ว่าพันธุ์พันธุ์ม้วนสีน้ำตาลนี่จะไข่ซุมื้อจ้ะพี่น้องถ้าได้กินเต็มที่ไข่ซุมื้อพี่น้อง เนี่ย นี่ก็ไอ้มันไข่ซุมื้ออยู่ไปลักไข่ไว้หม้องใดหรือเปล่าดอกจ้ะ สามตัวนี่สีน้ำตาลนี่ เพราะว่าไอ้รอบก่อนก็ไปเห็นตั้งสิบหน่วยจ้ะพี่น้องไปไข่ไปลักไข่ไว้แหม ตั้งสิบหน่วยจนว่ามันเน่าแล้วแม่ทิพย์จั่งไปเห็น อยู่ข้างล่างพู้นอยู่หม้องอันนั้นพู้นจ้ะ อยู่หม้องไอ้ไปสั่นตะข่าย เอาใบไม้ลงพู้นจ้ะพี่น้อง เนี่ย ม้วนสีน้ำตาลนี่ นี่ยังบ่ทันไปเฮ็ดอยู่จ้ะ เขารอเขาบ่ได้รอหยังเด้พี่น้องนี่เขารอเข้าเล้า เขารอเข้าเล้า แม่ทิพย์บ่พาเขาเข้าซื่อ มึงติล่ะนาง ขนนางมึงแหน่น่ะ ขนนางมึง <laughs> ขนบ่มีขนหางบ่มี ขนหางบ่มีแล้วก็ ปีกบ่มีคือกันพี่น้องเห็นบ่ <laughs> นางนี่เป็นจั่งซี้ พาชมไก่เพลินๆจ้ะพี่น้อง ก่อนจะพาเขา เข้าเล้าคือเก่า พาเขาแบบว่าไอ้มาเก็บเอ่อ มาเก็บไอ้ ผลไม้ในนี่นะจ้ะแอปเปิลหรือสาลี่จั่งซี้นะ มาเก็บไปไว้ให้กวางเนาะจ้ะเนาะก็เลยปล่อยเขาออก หากินจักคราวหนึ่ง หาเลาะว่าซั่นเถาะ ถ้าว่ากินก็บ่กินดอกจ้ะนางดำบ่กินเดะนั่น ยืนเซย ยืนเว้าเซยบ่กิน ยืนจักคราวหนึ่งส่ำพออันนี้เดี๋ยวแม่ทิพย์ก็สิพาเข้าคือเก่าให้เขาบ่เครียดพี่น้อง ให้เขาแบบ เออ ได้ออกเปลี่ยนสถานที่แหน่จั่งซี้นะ เขาอยากออกให้เขาออก เปลี่ยนสถานที่ ออกมาเขาก็บ่กินปานใดดอก แต่ว่าหั้นมาเปลี่ยนสถานที่ซื่อ ก็เลยอันนี้ แต่ว่านางนี่บ่สน นางนี่เบิ่งแหน่ ฮ้องอยู่หั้นน่ะ ฮ้องอย่างเดียว ฮ้องบ่อันนี้จักเที่ย จักฮ้องเฮ็ดหยัง นางดำนี่เป็นจั่งซี้จ้ะ สิอยู่ประมาณนี้เลย บัดนี้แฮ่งตลกแหมพี่น้อง อ่า หางบ่มี ปีกบ่มี แฮ่งตลก ไอ้ขนหม้องคอก็บ่มีเด้พี่น้องเห็นบ่น่ะ ข้างหลังเขาอะจ้ะ ก็บ่มีคือกัน ตลกไปใหญ่เลย ฟังเขาเว้าพร้อมเด้ ฟังเขาเว้าพร้อมพี่น้อง อืม นี่แหละจ้ะ ก็พามึง ปล่อยไก่ออกเลี้ยงคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าอั่น มัน มันมีไก่มันก็ดีไปอย่าง เพราะว่าบ่ได้ซื้อไข่กินนะ เราก็เลี้ยงจั่งซี้แหน่ แล้วก็เกลี่ยเหงื่อเขาแหน่จั่งซี้นะ เกลือก็ธรรมดาจั่งซี้นะ แล้วก็เขาหากินเองแหน่จั่งซี้นะ ธรรมชาติของเขาจ้ะพี่น้อง มันก็อันนี้ไปได้หลายเติบ ประหยัดเรื่องไข่ไปได้หลายเติบจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไข่กินซุมื้อ กินไข่ดี บ้านแม่ทิพย์กินไข่ดีจ้ะพี่น้อง บ่แม่นแต่ลูกชายแม่ทิพย์ได้กินนะ แม่ทิพย์ก็กินซุมื้อจ้ะพี่น้อง ไข่อะจ้ะ กินไข่ซุมื้อมันก็เลยแบบว่า เออ ทุนการซื้อไปแหมจ้ะ ไข่ก็เลย ประหยัดนั่นแหน่ ประหยัดนี่แหน่ คันบ่ประหยัดนี่ตายเลยพวกแม่ทิพย์นี่ เพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดงาน แม่ทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ แล้วแฟนก็บ่ได้เฮ็ดงานเกษียณ คนเกษียณเงินบ่หลายคือคนเฮ็ดงานเด้พี่น้อง เงินเกษียณน่ะจ้ะ ถ้าเฮ็ดงานมันได้เงินหลาย มันได้เงินเต็มร้อยเด้พี่น้อง แต่ว่าเกษียณบ่ได้เงินเต็มร้อยเด้จ้ะ แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พาเบิ่งไก่สิเพลินๆจ้ะ เว้าไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย